วันนี้เราจะมาทำบราวนี่กันนะคะ บราวนี่โดยที่ใช้แค่โอริโอนะ ไม่ใช้แป้ง เริ่มแรกนะคะ เราก็ต้องบดอันนี้ก่อนในถุงนะ ต้องบดให้ละเอียดเลยนะคะ ไม่ต้องแยก ไม่ต้องแยกครีม หรือใครจะแยกก็ได้นะ แล้วแต่ พอบด พอบดละเอียดแล้วเราก็จะเทใส่อันนี้เลยนะคะ เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ อุ้ยเหี้ย เออ เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ไม่เป็นไรเก็บได้ โอ้ย สกปรก ถุงสกปรก แล้วก็จะเทนมลงไปเลยนะคะ ไม่มีมาตราส่วนนะ เทลงไปสักนิดนึง แล้วก็ คนให้เข้ากัน แล้วก็บดให้ละเอียด ตาพลิกด้านขวาว่ะ <gasps> เราก็ค่อยใส่นะคะ เดี๋ยวมันจะ มันจะเหลวไปนะ ขอคนให้เสร็จก่อน นี่ก็บดไม่ถึงนาทีนะคะ แต่ถ้าคิดว่ามันยังหนาไปเราก็ใส่นม นมเพิ่มได้นะคะ เราก็ทำเท่านี้นะคะ มันอาจจะเหลวไปก็ได้นะ เดี๋ยวมันก็คนเข้ารูปเอง ตอนนี้ช้อนของเราก็ได้ไปอยู่ในบราวนี่แล้วนะคะ นี่ไง มันเป็นเนื้อแบบเนี้ย แล้วเราก็จะมาตักใส่พิมพ์กัน บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่มันนะคะ จะใส่เนยเพิ่มอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมันมาก เราจะแบ่งสามถ้วยให้เท่ากัน เท่ากัน มันจะเหลวไปหรือเปล่า เราจะเฟลหรือเปล่า ก็ไม่รู้ เหลวเตอะเลย อุ้ย เราต้องให้น้องเราน้อยสุดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ออกมาทำช่วย เสร็จแล้วนะคะ คนที่ได้น้อยออกมาก็จะมีความเสี่ยงน้อยนะ ถ้าเกิดว่ากินแล้วท้องเสียคนที่กินน้อยก็จะ โชคดี นี่ แล้วเราก็จะเอาเข้าไมโครเวฟกันเลยนะคะ เราเข้าไมโครเวฟแล้วนะ เราก็จะปิด แล้วก็อุ่นที่ ไปเรื่อยๆ ต้องรอดูนะคะว่ามันจะไหม้ไหม ตอนนี้ก็ ไม่รู้ ออกมาดู ก็จะประมาณนี้ ดูไม่ออกหรอก อร่อย ตอนนี้อันเดียวก็ออกมาแล้วนะคะ นี่ นี่นะคะ เราก็ทำเสร็จทั้งสามถ้วยแล้วนะ เราจะเอาไปให้เขาชิมกัน
หักวะ
มา
โอ้ยบ่ได้
ขนาดนี้ใช้ได้ยังแม่
ไปกดเงินสดไปให้ชัยวิวัฒน์เลยดีกว่าฮะ
รสชาติ
น้ำอีกนิดนะครับ
อร่อยเหรอ
สูตรของแม่
นี่ไง
ขอบคุณครับ
เนื้อด้านในเป็นยังไง
แม่ครับ